ขบวนนำเที่ยวนะครับ เก้าศูนย์เก้า แล้วก็ เก้าหนึ่งหนึ่ง นะครับ พ่วงมาด้วยกันนะครับ เดี๋ยวจะมาแยกกันที่ชุมทางหนองปลาดุกนะครับ เป็นขบวนดีเซลรางนะครับ วันนี้ขบวน เก้าศูนย์เก้า นะครับ เป็นตัวทำขบวนนะครับ ขบวน เก้าหนึ่งหนึ่ง นะครับ ถูกพ่วงมาด้วยนะครับ เดี๋ยวจะมาแยกกันที่ชุมทางหนองปลาดุกแห่งนี้นะครับ ผ่านจุดตัดบริเวณด้านเหนือนะครับ ของชุมทางหนองปลาดุกนะครับ นี่นะครับ ขบวนนำเที่ยวนะครับ หลังจากที่ถอดขบวนกันนะครับ เก้าศูนย์เก้า ต้องถอยนะครับ ถอยหลบเข้าประแจหมายเลขแปดนะครับ เพราะว่าขบวน สองหกศูนย์ ก็กำลังมานะครับ นี่นะครับ เก้าศูนย์เก้า นะครับ นำเที่ยวถอยเข้าประแจหมายเลขแปด หลีกเข้าทางสองนะครับ ให้ขบวน เก้าหนึ่งหนึ่ง ไปก่อนนะครับนี่ครับ หลังจากขบวนนำเที่ยว เก้าศูนย์เก้า นะครับ เข้าประแจหมายเลขแปด หลีกเข้าทางสองแล้วนะครับ ขบวน เก้าหนึ่งหนึ่ง นะครับ กรุงเทพสวนสนปฏิพัฒน์นะครับ นำเที่ยวนะครับ ก็ออกจากชุมทางหนองปลาดุกนะครับ ขบวน เก้าศูนย์เก้า ไม่สามารถเข้าสายกาญจนบุรีได้นะครับ เพราะว่าขบวนวันนี้ขบวน สองหกศูนย์ นะครับ วันนี้ล่าช้านะครับ ทำให้มาเวลาเดียวกันนะครับเดี๋ยว สองหกศูนย์ นะครับ ก็จะมาออกประแจหมายเลขสิบนะครับ ตอนนี้นะครับ ขบวน เก้าหนึ่งหนึ่ง นะครับ เก้าหนึ่งหนึ่ง นำเที่ยวไปแล้วนะครับ เดี๋ยวขบวน สองหกศูนย์ นะฮะจะมาที่ทางทางด้านขวามือนี้นะครับ ขบวนปกติขบวน เก้าศูนย์เก้า ก็จะเข้าทางสายกาญจนบุรีเหมือนกันนะครับ แต่ต้องรอให้ สองหกศูนย์ นะครับ มาเข้าที่ทางประธานที่ชุมทางหนองปลาดุกก่อนนะครับ เพราะว่าใช้ทางสายเดียวกันนะครับ กาญจนบุรี เก้าศูนย์เก้า กับ สองหกศูนย์ นะครับ แต่เดี๋ยวจะให้ สองหกศูนย์ นะครับ ไปจอดที่ชุมทางหนองปลาดุกก่อนนะครับ เราจะเห็นว่ามี เก้าศูนย์เก้า นะครับ หลีกให้ที่ทางสอง หลังจากที่ สองหกศูนย์ มาแล้วนะครับ เก้าศูนย์เก้า ก็จะออกจากทางสองผ่านออกจากประแจหมายเลขแปด เข้าประแจหมายเลขสิบ สายกาญจนบุรีนะครับ สายเดียวกับที่ สองหกศูนย์ กำลังจะมานะครับ มาแล้วครับเพื่อนๆ ขบวน สองหกศูนย์ นะครับ เดี๋ยวขบวน สองหกศูนย์ นะครับ จะออกที่ประแจหมายเลขสิบนะครับ แล้วก็วิ่งผ่านชุมทางหนองปลาดุกไปเลยนะครับ เพราะว่ามีขบวนที่ เก้าศูนย์เก้า นะครับ ขบวนนำเที่ยวนะครับ กรุงเทพน้ำตกนะครับ กำลังจะรอเข้าสายกาญจนบุรีเหมือนกันนะครับ ส่วน สองหกศูนย์ นะครับ ออกจากน้ำตกนะครับ ออกจากสายกาญจนบุรีนะครับ สี่ศูนย์สี่สาม นะครับ ออกจากประแจหมายเลขสิบนะครับ นี่นะครับ ออกจากประแจหมายเลขสิบนะครับ มี เก้าศูนย์เก้า นะครับ หลีกให้ที่ทางสองนะครับ เดี๋ยว เก้าศูนย์เก้า จะออกจากประแจหมายเลขแปดนะครับ แล้วเข้าประแจหมายเลขสิบนะครับ เพื่อเข้าเข้าสายกาญจนบุรีนะครับนี่นะครับ ขบวน สองหกศูนย์ นะครับ ก็ต้องรีบออกจากชุมทางหนองปลาดุกนะครับ เพื่อจะไปหลีกขบวน สองห้าห้า นะครับ ที่คลองบางตาลนะครับ ส่วนขบวน เก้าศูนย์เก้า นะครับ ที่จะต้องใช้เส้นทางเดียวกับเส้นขบวน สองหกศูนย์ นะครับ ที่ออกจากกาญจนบุรีมานะครับ ตอนนี้ เก้าศูนย์เก้า นะครับ เคลื่อนตัวออกจากทางสองนะครับ ที่ชุมทางหนองปลาดุกนะครับ เพื่อจะเข้าสู่ประแจหมายเลขสิบนะครับ เข้าสายกาญจนบุรีนะครับเก้าศูนย์เก้า มาแล้วนะครับ นี่นะครับ ออกจากประแจหมายเลขสิบแล้วนะครับ เข้าสู่กาญจนบุรีนะครับ เส้นทางเดียวกับขบวน สองหกศูนย์ นะครับ ที่ออกไปเมื่อกี้นี้นะครับ เก้าศูนย์เก้า เลยต้องหลบ ให้ที่ทางสองนะครับ ก็ฝากเพื่อนๆนะครับ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามกันด้วยนะครับ ถ้าชอบคลิปก็อย่าลืม ซับสไครบ์ สั่นกระดิ่งกันด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆ หนองปลาดุก ชาแนล ครับ